เพื่อน เพื่อน ช่วย ช่วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมใน WinKinRice นะครับ ผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Flesh Water ที่ผมเลือกเกมนี้มามันเป็นเกี่ยวกับสิ่งลึกลับใต้น้ำหรือว่าเป็นป่าประหลาดประหลาดน่ากลัวน่ากลัวใต้น้ำนะครับผมเป็นคนที่กลัวใต้น้ำโอ้โห ผมไม่ได้กลัวมากนะครับ แต่ว่าผมกลัวความมืดใต้น้ำแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้ มนุษย์ ค้นหาสืบเสาะใต้น้ำได้แค่ 5%เท่านั้น เพราะฉะนั้น 95%มันจะมีบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้หมายถึงมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ แม่งก็พูดไม่ครบอีก ไป new game กันเลยดีกว่าครับผม
Hard to believe this is the last time we're doing this, huh?
อ่ะฮะ
Makes you wonder whether we'll be able to live any normal life after the stuff we've seen.
โอ้
Anyway, let's head on inside. It's getting cold.
มันบอกว่า มันเนี่ย จะได้ทำงานนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้เพื่อน
I don't know what's to miss about what we do, but I'll miss it. <sighs> It's sad what the years did to this place.
โอ้โห
You know, I used to come here with my sisters back in the day. Anyway, you know the drill. Let's clean up first and then we'll get to the cool
โอเคเรายังไงก็ตาม ไปทำความสะอาดเป็นอันดับแรกเลยนะ
I'll shut down the servers.
เราต้อง เก็บขยะเหรอ มีโน้ตนะครับผมกดทีเพื่อ interact ได้ กด shift เพื่อวิ่ง โอเค สวัสดีอลิซาเบธหรือว่า โควีหรือว่าทั้งคู่เลยก็ได้ เอาละอาจจะตื่นเต้นนะเพราะว่าวันนี้มันวันสุดท้ายแล้วไง ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะก่อนที่จะกลับแล้วนะ แล้วก็อื่นๆด้วย แล้วก็อย่าทำอะไรมันวุ่นวาย โอเคคำง่ายๆก็คือ ให้เราทำความสะอาดที่นี่ ก่อนที่เราจะได้ออกไปจากที่นี่นะครับผมขอให้โชคดีจากมาร์ค โอเค เพื่อนเราต้องทำความสะอาดแล้ว โอ้เปลือกกล้วย เก็บได้ไหมยังเก็บไม่ได้อะ โอ้มีห้องห้องหนึ่งโอ้เต่า19,800,000 ปี โอ้โหเต่าเหี้ยอะไรว่าดึกดำบรรพ์ชิบหายโอเค ตรง ฮะ เก็บถุงขยะมาแล้ว แล้วก็ไปที่ล็อบออกไปที่ล็อบบี้ แล้วก็เก็บขยะใช่ไหม อ๋อนี่ไง ไอที่ฉีด หรือว่าวิฟ โอเค แสดงว่าเราต้องทำความสะอาดอันนี้มันผนังเปิด หรือว่าผนังมันผุพัง แสดงว่านี่เป็นผนังผุโอ้ยไม่ใช่ผนังผุสัตว์ผนังเคอะ ข้างนอกนี่ต้องเก็บไหมเนี่ย โอ้ต้องเก็บด้วยฉันต้องมาทำความสะอาดก่อน แล้วห้องนี้อะไรวะเนี่ย ฉันต้องทำความสะอาดออฟฟิศก่อนที่จะเข้าไปที่นี่ โอเค ทำความสะอาดซะ แล้วไอห้องนี้ทำความสะอาดเสร็จหรือยังวะต้องทำไหมนี่ไง คราบปนเปื้อน พอดีเต่า ไปแล้ว โอเคละไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง ยังเข้าไม่ได้ต้องทำความสะอาดล็อบบี้เสร็จก่อนโอเค ได้ขยะมาเป็น2ถุงเลยเก็บไปแค่นิดๆหน่อยๆเอง
<laughs>
<laughs>
Wow, you'd make a great maid.
โอ้
I'll grab our shy friend, and then we can enter the pool.
คุณทำได้ดีมาก เลย โอเค ก็คือตอนนี้ เราต้องเข้าไปในสระน้ำเหรอพู เฮ้ย เพื่อนมึงเอาอะไรมาดิเพื่อน นั่นมันศพหรือเปล่าทำไมมันคุ้นๆจังเลย ดูมือดูเท้าดูหน้าสิว่ามันก็เหมือนกับกูเลยนี่นานั่นมันศพนี่นาเพื่อน โอเคล่ะพวกเราต้องเข้าไปใช่ไหม โอ้ที่นี่มันเป็น โอ้
It's a little dark in here, don't you think?
my god
I might just have a solution for that, though. Why don't you go ahead and grab the chemicals from the change rooms while I set everything up? It's a yellow bottle. You can't really miss it.
โอเค เราเจอโน้ต สวัสดีครั้ง ทำให้เร็วๆหน่อยนะเตือนความจำอีกครั้งนะ เมื่อ เตือนความจำอีกครั้งนะตั้งแต่คุณจะออกไปจากที่นี่แล้วก็คุณควรที่จะปิดพลังงาน power ให้หมดในห้อง control มันเตือนความจำของเรานะครับผมโอเคละ แล้วก็อีกครั้งขอให้โชคดีจากมาร์ค อีกแล้วโอเคเพื่อนไปดีกว่า เฮ้ย ยัง ตรงนี้เหรอห้องนี้แน่เลย มีโน้ตอีกแล้วเกือบลืมไปเลยตั้งแต่ที่ฉันได้เจอฟันซี่ใหญ่อันนั้น มันพูดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ฟันมันใหญ่มันแหลมมันคมนะครับผมแล้วก็ ต้องเอาแบบต้องใช้ปืนนะครับผมตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะเป็น ตัวที่น่าหวาดกลัวมากๆเลยฟันใหญ่ๆต้องใช้ปืนด้วยมันเป็นสิ่งที่แย่มากคุณคงไม่คิดที่จะ โอเค นี่คือของขวัญจากฉัน จงพิจารณาสิ่งนี้ซะเพราะนี่คือของขวัญจากฉัน นี่ไอ้ปืน พลาดไม่ได้เลยจะปืนจ๋ามานี่มา กด R โอ้ยเหี้ยตก
Ta-da!
ทาดาเอาล่ะทุกอย่างเสร็จ
All done.
แล้ว
Hop on. Let's get across. I know, Liz. Our job would be so much easier if the sides of the pool weren't always about to collapse.
ยังกด เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> กูเพิ่งเห็นว่ามันไม่ใช่เรือ มึงดูดีๆมันคือโซฟาลอยน้ำ What the heck โซฟาลอยน้ำเนี่ยนะ บริษัทหานี่มันมีความปลอดภัยอะไรมึงวะเพื่อน ฮะมึงช่วยฟังกูทีเนี่ย อ๋อ โอ้โห โอ้ genius โอเคกดเดินแล้วก็ นี่ไหน แรงกระทืบของฉัน มีผลอย่างต่อเนื่องทำให้เคลื่อนที่ได้ มันบอกว่ากด R เพื่อที่จะใช้ปืนเหรอแป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บแป๊บกูขอลองไปย้อนกลับไปดูก่อนเผื่อแม่งมี magazine เดี๋ยวกูพลาดไปโอเคเพื่อนฉันมาแล้วฉันไม่เจอ magazine เลยเอาละถีบ เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง เคลื่อนที่ไปไม่รู้ว่าใต้น้ำนั้นมีอะไร ระวังไว้นะเพื่อน ไม่กูต้องระวังเพราะว่าเพื่อนแม่งแบกศพอยู่ เพื่อนน่าจะช่วยอะไรกูไม่ได้แต่กูมีปืน เอาละเพื่อนตรงนี้ไม่มีอะไรมา รีบทำภารกิจของเราให้เสร็จกันเถอะ ตัวติด
Season the steak, chef.
โหเชฟด้วยเรียกเชฟด้วย
Wait, what? What's happening?
เดี๋ยวนะ นั่นมันเกิดอะไรขึ้น
Liz, what did you do?
นี่แกทำอะไร อ่ะ
For the love of God, you can't even bring the right chemicals? You don't exactly find corpses laying around in the street! This is what happens when you get paired with a mute moron! I should have never accepted this gig. I'm sorry, Liz.
เชี่ย
It's just that this job's hard as it is, and your condition hasn't made it any easier. There. I said it. You know what? Let's just head back and hope they'll understand our little accident. Don't forget to turn off the power first, though.
อ่า เปิดพลังงาน อ๋อปิดใช่ไหม อันนี้ปิดพลังงาน แล้วทำไมเราต้องแบกศพมาด้วยอ่ะ เฮ้ย เพื่อน ช่วยกูด้วยโอเคละเพื่อนฉันฟื้นชีวิตมากลับมาอีกครั้ง ผมลืมไปว่ามันต้องกด D แล้วก็ control ผมกด D ยาวไปหน่อยแม่ง โอเคมึงปล่อยลงน้ำแล้วใช่ไหมโอเคถ้างั้นให้มันไปตามยถากรรมแล้วกันเอาละไอปลาเอ้ยขอให้มึงอร่อยแล้วกันนะ
You're not up to date with the news, are you?
กับสิ่งที่กูปรุง ไป
You haven't heard of that other team that was discharged because they left a single shoe where they worked? I changed my mind. I don't think they'll let it slide.
เฮ้ย
The satisfaction of the customers has always been more important than any of us.
ไม่ ใจเย็นๆนะ เพื่อน ใจเย็น
This isn't some good gone bad type of shit, Liz. We were always terrible people. I mean, for logic's sake, look at what we do. We literally drive corpses around for a living.
And the corpse we wasted.
Because of you, must be replaced.
Oh god เชี่ย ฉากจบแบบเหยื่อๆ Oh my god เกมนี้มีกี่ฉากจบวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้มี4ฉากจบเลยโอเคคือเราต้องเอาก้อนสีเหลืองอะ ฮะ คือมันบอกว่าให้เอาขวดสีเหลืองนะครับแต่ ตอนนั้นกูหยิบอันนี้ไปอ่ะ หยิบอันนี้เหรอ หยิบมาทั้ง3อันเลยได้ไหมเนี่ยให้เพื่อนเลยเอาเพื่อนเอาไหนดีเพื่อนให้เพื่อนเลือกแม่งเลยเอาปืนไปด้วยครับผม กด R เพื่อใช้ปืนเหรอ
Ta-da! All done.
โอ้ผม ว่าผมคิดอีกฉากจบได้แล้วก็คือตอนที่มันยกปืนมา
Hop on. Let's get across.
ปุ๊บ
I know, Liz.
แล้วกด R เลย
Our job would be so much easier if the sides of the pool weren't always about to collapse.
ฮุบ เยอะแค่มาแล้ว ฟังปุ่มเลย แบบยิงแบบ เพื่อนตายเลยนะไม่รู้ว่าจะตายคู่เปล่าแลกกระสุน หรือเปล่านี่ไม่รู้ ที่รู้ ทีบส่งเป็นพลังงานจนมุ่งหน้า เอาละได้เวลาปรุงแต่งแล้ว ใช่ไหมเพื่อน
Job well done, sis.
โอเค
Turn the power off on their end,
อันนี้เราเอาถูกอันแล้ว
then we'll go back.
ผมว่าครั้งนี้อาจจะไม่มีการหักหลังนะเนี่ย โอเคปิดไฟแล้วจะลองทำตามเพื่อนทุกอย่าง เอาล่ะปล่อยลงไปเลยอาหารสุดโปรดจานเด็ดของปลา ที่นี่มันเลี้ยงปลาหาแล้ววะเนี่ยอ่างโอ้โห อ่างไม่ต้องใหญ่มาก เชื่อผมว่า มันน่าจะไม่ใช่ปลาแล้วก็เรื่องที่ดีแน่นอนดูตรงนี้ มันคือที่กระโดดมันคือแผ่นกระโดดมันคือสถานที่มีปลาหาอะไรไม่รู้คนกระโดดเข้าไปบอกเลยว่า ตาย นะ จะไปทำให้เสร็จสับเล่นล่าได้กับเพื่อน ถึงกูรู้นะว่าตอนนั้นมึงหักหลังกูเนี่ย กูอยากจะยิงมากเลยเนี่ย แต่เสียดายกูใช้ปืนไม่เป็นเลยนะโอเคละ กลับบ้านใช่ไหมเพื่อน กลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะโอ้โห ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแล้วปกติ โอเค Safe Ending ฉากจบที่ปลอดภัยพุ้ยเนื้อเรื่อง เกมมันน่าสนใจนะเอาจริงๆอะเกมมันน่าสนใจนะเนี่ย โอเคได้เดี๋ยวลองรอบหนึ่ง เดี๋ยวลองเราเอาขวดกลางขวดขาวๆนี้มั่งครับผม แล้วก็เอาปืนไปด้วย เพื่อนถ้าครั้งนี้มึงหักหลังกูนะ
Ta-da! All done.
มึงโดนแน่มันไม่ได้ หักหลังหรอก
Hop on. Let's get across.
เราไปทำผิดเองอะ โอเคละปรุงแต่งด้วยเกลือหิมาลัยสีขาว
Job well done, sis.
ฮะ
Just turn the power off here and then we'll go back.
ก็คืออันนี้มันก็ถูกอันเหรอวะ ถูกอันด้วยเหรอวะเนี่ยแสดงว่ามันมี2อันนะดิ ฮะ มันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไปแน่นอนกูเอามาคนละกระปุกเพื่อนมันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไปแน่ๆ
Liz, do you hear that?
ได้ยินเสียงนั้นไหม กูบอกเลยว่าปลามันโกรธแล้ว ใช่แล้วเพื่อนผมกูได้ยินเพื่อนกูได้ยินอยู่ กูได้ยินเสียงกระเพาะกับเสียงน้ำย่อยของมันที่กำลังย่อยมึงกับกูอยู่เพื่อนจากจบถูกกลืนกลิน มา ฉันพร้อมปรุงแล้วล่ะเพื่อน
Season the steak, chef.
เอาละเชฟ โอเคละเดี๋ยวฉันปรุง
What?
เดี๋ยวนะ
What's happening?
นั่นมันเกิดอะไรขึ้น
Liz, what did you do?
ลิส นี่แก ทำอะไรลงไปเนี่ย
For the love of God, you can't even bring the...
ก็คือว่า มันต้องการความหวังว่าพวกเขาจะ ไม่โกรธพวกเรานะครับ พวกเขาจะไม่ลงโทษพวกเราพวกเราคงจะเข้าใจพวกเรา มา เพื่อน ถึงเวลาของกูแล้ว มึงโดนแน่ ทิ้งไปเลย ตานี้แหละ ไม่ชักปืนเล่าไม่ชักปืนก่อน ฉันเป็นผู้ดีนะ เฮ้ยไอ้เชี่ยตัวโตกไม่เอาไม่อยากเล่นใหม่
You're not up to date with the news, are you?
หุบปากซะ นี่แน่ ฮึ <laughs> ฉันอะ ร่างกายฉันมันถูกกลืนกินโดยปีศาจ ฉันถูกสั่งมาโดยปีศาจที่อยู่ในตัวของฉัน ไม่ มึงโดนสั่งเพราะกูสั่งมึงเองนี่แหละ <laughs> โอเค มุ่งหน้ากลับกันดีกว่า ออก ฉันออก แน่นอน ไปเป็นอาหารปลาซะไอ้เพื่อน <laughs> เพราะฉันมัน ชั่วไงล่ะ ดูนี่จะเป็น ending ไหนกัน นักล่าฉากจบนักล่า เกมนี้ก็ได้จบแล้วนะครับผมก็เนื้อเรื่องก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคผมจะย่อให้สำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจแล้วกันนะครับผมคือเหมือนว่าเราเนี่ยจะเป็นพนักงานในพนักงาน สักอย่างหนึ่งนะครับผมที่เกี่ยวกับการให้อาหารสัตว์นะครับผมและเราเนี่ยก็ได้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราต้องมาทำความสะอาดต้องมาจัดการอะไรที่นั่นนะครับผม และก็ เป็นตาม4ฉากจบนั่นเลยนะครับผมเอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีไลค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม